สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการหาทองคำในเกม Rucoy Online นะครับ ว่าหาทองคำยังไง หาเงินในเกมนั่นแหละ หาให้แบบเร็วที่สุดเท่าที่จะหาได้เลย ว่าหาจากไหนนะ สำหรับผู้เล่นที่เลเวลน้อยๆในเลเวลแบบร้อยสองร้อยนี่ แนะนำให้ไปหาในแวมไพร์นะครับ dungeon แวมไพร์แวมไพร์ชั้นที่สามหรือเขาเรียกกันว่า วี สาม นั่นแหละ ถ้าใครจะไปก็ต้องมีมีกุญแจก่อน คุณกุญแจแวมไพร์หาซื้อเอาอยู่ ซื้อเอาอยู่ในเมืองนั่นแหละ มันมีคนขายอยู่แล้วแหละ ราคาประมาณหกหมื่นทองนะ แล้วแต่คนมันจะขายเท่าไหร่ บางคนอาจจะขายเป็นแสนเลย อย่าไปซื้อแพงขนาดนั้นก็แล้วกันสำหรับเกมเอ่อ Rucoy นี่มันมีมันมีที่ที่ฟาร์มทองได้เร็วที่สุดในเกมอยู่ ที่หนึ่งก็คือ แอล สี่ นะ Lizard Man ชั้นที่ชั้นที่สี่ นี่เป็นที่ที่ฟาร์มได้เร็วที่สุดในเกมแล้ว หาเงินได้เร็วที่สุด หมายถึงเงินนะไม่ใช่ไอเทม แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่ยังเลเวลไม่สูงเนี่ยผมแนะนำให้มาที่ วี สาม นะครับ อยู่นี่นี่มันหาเงินได้ง่ายมาก เวลาที่ผมถังแตกนี่ผมก็มาหาเงินอยู่นี่แหละ หาเงินไว้ซื้อ potion potion นี่ ยากับ เอช พี เอามันก็อันเดียวกันไอ้สัตว์ ยากับ เอ็ม พี เนี่ย เลเวลระหว่างไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเลเวลนะ ผมว่า skill ดีกว่า skill ระหว่าง ร้อยห้าสิบเนี่ยแหละร้อยห้าสิบ skill เนี่ยที่ถ้าเข้าไปใน วี สาม แล้วมัน มันจะอยู่ได้สบายนะ ถ้า skill น้อยกว่านี้นี่มันตายง่าย โอกาสตายสูง และเวลาเล่นนี่ผมแนะนำให้เล่น distance นะ ถ้าเล่น distance นี่มันฟาร์มไว มันคล่องตัวกว่า เพราะว่าไอ้กระสุนสามดอกเนี่ยมันล็อกเป้าไง ล็อกเป้าได้ drop ได้เข้ามาใน วี สาม V วี สาม เนี่ยมันมันเป็นเขตพิเศษ เวลาที่เราเข้ามาแล้วเราจะ warp ออกไปไม่ได้ warp ไม่ได้เห็นไหม มันมี cooldown เนี่ย cooldown หมดมันก็ warp ไม่ได้เหมือนเดิมอะ หรือว่า warp ได้หรือเปล่าวะ จำไม่ได้วะ เข้ามาก็ไม่น่าจะ warp ได้แหละ แล้ว เวลาที่เราอยู่อยู่ใน เขตพิเศษแบบนี้นี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ วี สาม หรือว่าอยู่ อยู่ที่ที่อื่นนะมันมันมีหลายที่ เหยียดอธิบาย เข้ามาอยู่แล้วเรา จะได้รับ damage ไม่ว่า พลังป้องกันจะเยอะขนาดไหนเราก็ตายได้เหมือนเดิมโดยมันฆ่าได้เหมือนเดิม เดี๋ยวนะดูก่อน ตอนนี้ผมมีอยู่ทองทองอยู่เก้าร้อยแปดสิบสี่ กับไอเทม ชิ้นเดียวในรองเท้าเลเวลหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมจะฟาร์ม ถ้าเราเข้ามาอยู่ในนี้มันมันมีมอนเยอะมันก็ฟาร์มได้ง่ายแป๊บเดียวก็ได้แล้ว drop ก็ง่าย drop ของแป๊บเดียว หาของง่ายมาก แล้วก็ เทคนิคเวลาฟาร์มนะครับ เวลาที่เราฟาร์มเนี่ยไม่ต้องไปเก็บเงินทุกกองที่เราเจอนะโอ้น้ำลายกระเซ็นเลยสัตว์ เวลาที่เรา ฟาร์มเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บเงินนะมันเสียเวลา ให้วิ่งฟาร์มไปเลย มันเร็วกว่าผมผมเคยทดสอบแล้วหลายครั้งละ ฟาร์มแบบเก็บเงินทุกกองกับ ฟาร์มแบบไม่มีการเก็บเนี่ย รอให้มันวิ่งเหยียบเอาเอง แบบนี้มันฟาร์มไวกว่า ปกตินี่เวลาที่ผมผมเข้ามาฟาร์มในนี้นี่ ฟาร์มประมาณ หนึ่งชั่วโมงนี้ได้ประมาณสามแสน สามแสนทองนะรวมไอเทมที่เอาไปขายด้วย ไอเทมเต็มกระเป๋าพอดีกับกับเมือง ฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้เลย <coughs> ถ้าท่านเวลสูงแล้วก็ เลเวลสองร้อย skill สองร้อยขึ้นนี่ก็ ไปแนะนำให้ไปฟาร์มใน แอล สี่ ดีกว่า แอล สี่ นี่มัน ได้ทองเยอะกว่านะมัน drop ทีละสองร้อยเฉลี่ย แต่แต่ว่าใน วี สาม นี่มันเฉลี่ย drop ทีละร้อยเท่านั้นเองเห็นไหม มัน drop ทองน้อย ไอเทมใน แอล สี่ มันก็เยอะกว่าด้วย <coughs> โอ้ยไม่ใช่เยอะกว่าราคาแพงกว่า โอ้ยเป็นหวัด เจ็บคอ <coughs> ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไอเทมในเว้ยไม่ใช่ไอเทมในนี้สิต้อง ไอเทมที่ แวมไพร์มัน drop นี่มัน ราคาเฉลี่ยประมาณ ห้าพัน แล้วกันบางชิ้นมัน สี่พัน บางชิ้นมัน ห้าพัน ผมนับเป็น ห้าพัน ไปเลยแล้วกัน เฉลี่ยก็ชิ้นละ ห้าพัน เออ โอ้หิวข้าวเลยแม่งท้องร้อง วันนี้ทำงานทั้งวันเลยเหนื่อยเหนื่อย นั่งเล่นเกมสบายใจนะครับ โอ้เล่นมาตั้งนานเพิ่ง เพิ่งสังเกตว่าตัวเองลืมเปิดเสียงเกม เปิดหน่อยนะ เดี๋ยวถ้ามีคนมาดูคลิปวิดีโอผมนี่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนดูเลยนะ โอ้โอ้ลืมเพิ่มมานะ เวลาว่างไม่มีการมีงานทำนั่งเล่นเกมนี่เนี่ย เวลาเข้ามาฟาร์มก็อย่าลืมหากระเป๋า ที่มันใส่ของได้เยอะเข้ามาด้วยเลย กระเป๋าเขียวๆก็ได้กระเป๋า เพราะกระเป๋าที่มันแพงๆผมก็ไม่มีปัญญาซื้อเหมือนกันเล่นมาจนเวลสี่ร้อยแล้วยังหาเงินซื้อกระเป๋าไม่ได้เนี่ย ผมยังใช้กระเป๋าเขียวอยู่เลย อืมกระสุนหมดแล้ว ลูกธนูหมด เดี๋ยวลองไป ขอ ผู้เล่นอื่นก่อนเดี๋ยวมันให้ไหม ต้องการลูกธนู มันไม่ยอมตอบนะสงสัยมันจะ เอ เอฟ เค อยู่มั้ง ไม่เป็นไร เอานี้ฟาร์มก็ได้ คือเวลาฟาร์ม แบบนี้นี่ผมไม่ค่อยอยากจะใช้ magic เท่าไหร่ มันช้า มันก็ฟาร์มได้อยู่แต่ มันไม่ล็อกเป้ามัน magic ไงมันต้องเล็ง เราต้องกดแล้วเล็งเอาเองนะ มันก็เลยเสียเวลาเนาะ แล้วก็หยุดฟาร์มเท่านี้ก่อน ออกไปข้างนอกก่อน โอ้ มีคน ตายในนี้โดนแวมไพร์ฆ่าตาย เห็นแต่โครงกระดูก ดูกันว่าฟาร์ม ฟาร์มครึ่งชั่วโมงนี่ผมได้เงินเท่าไหร่ ได้สามหมื่นสามพัน โอ้ยได้นิดเดียวเอง ฟาร์มครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณสักหกเจ็ดหมื่น เดี๋ยววาร์ปกลับบ้านก่อน นะยัง ยังวาร์ปไม่ได้ไหมมันไม่ให้วาร์ป เหลืออีกนาทีกว่า ฟาร์มครึ่งชั่วโมง ได้ไอเทมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า สิบหก ได้ไอเทม สี่สิบสอง ชิ้น แล้วก็ได้สร้อยคอมาสองอัน ขายได้ประมาณหนึ่งหมื่นทอง ประมาณหมื่นสี่พันทอง ขายให้ผู้เล่น ขายให้คนอื่น รีเจนเลือด อืมถามอะไรเนี่ย ว่าไงพี่ชาย What's your from? I'm Thailand. แล้วคุณละพี่ชาย ถามมันกลับ ไม่ใช่ว่าผมอ่านอังกฤษออกนะ ผมก็ งูงูปลาปลาเหมือนกันพอพิมพ์ได้นิดหน่อย มีอินโดนีเซีย เยี่ยมพี่ชาย เดี๋ยวถามมันก่อนเผื่อมันอยากได้อะไร คุณต้องการอะไรไหม เป็นแบบนี้ที่ผมใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ผม แจกไอเทมบ่อยเหมือนกัน แจกไอเทมจนตัวเองหมดตัวแล้วเนี่ย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เงินจะซื้อยายังไม่มีข่าวก่อนเนี่ย ว่ามันขายสองพันเอาซื้อหน่อยแล้วกัน เอาเอาคุณยังใส่เครื่องไม้ <laughs> อะไรเอ่ย คราวนี้เราก็กลับไปขายของก่อน กลับบ้านไปขายของก่อน ไม่เปลี่ยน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 ไปขายอยู่เมืองดีกว่าคนเยอะดี เวลาครึ่งชั่วโมงนะผม หาทองได้ประมาณเท่าไหร่ ขายรัวๆเลย ฟาร์ม วี สาม นี่มัน มันฟาร์มง่ายนะ มัน drop item ง่ายมาก แป๊บเดียวมันก็ drop ละ หาเงินไม่ยาก หา หาแสนทองเนี่ย หลักแสนนี่หาไม่ยากหรอก แต่ถ้าอยากได้ทองแบบหลักล้านเนี่ย ผมแนะนำให้ ไปหาเอาใน แอล ซี ดีกว่า อันนี้ผมจะเก็บเอาไว้ขายให้ผู้เล่นนะ มันขายได้อยู่ ฟาร์มครึ่งชั่วโมงได้สองแสนทองคำนะครับ นี่คือทองที่ได้จากการฟาร์มครึ่งชั่วโมง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ